เสียงหายใช่ไหมฮะ ได้ครับเดี๋ยวพูดประเด็นต่างๆตามที่ท่านถามมานี่นะครับ เอาประเด็นที่กำลังร้อนแรงเวลานี้ดีกว่านะครับในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับ มันเกิด การปะทะกันนะฮะปะทะกัน ที่แนวชายแดน นะครับ ถามว่าพื้นที่ตรงจุดนั้นเนี่ย มันเป็นพื้นที่พูดตรงๆนะครับเป็นพื้นที่ทับซ้อน นะครับประเทศไทยก็อ้างแผนที่1:50,000ว่าอาณาเขตประเทศไทยเนี่ย ไปถึงตรงโน้น กัมพูชาก็ถือแผนที่ อีกแผนที่หนึ่ง นะครับ บอกว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเข้ามาตรงนี้มันก็มีพื้นที่ที่ทับซ้อนกันอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ เพราะใช้แผนที่คนละแผนที่ไง เหมือนกับ ไออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับสปก.ถ้าเปรียบเทียบให้ชาวบ้านเข้าใจนะครับเหมือนอุทยานแห่งชาติกับเขาใหญ่นะครับ ประเทศไทยเองก็ยังใช้แผนที่อยู่ 3-4 แผนที่อยู่นะครับเราเลยจะมาทำแผนที่เขาเรียกว่า one map นะครับให้เป็นใช้แผนที่เดียวกันทั่วประเทศนะครับนี่กรมอุทยานกรมป่าไม้ก็ใช้แผนที่หนึ่งนะครับ ชาวบ้าน ชาวช่องก็ไม่เข้าใจ อันนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศที่ไทยกับกัมพูชามีพื้นที่ทับซ้อนกันเนี่ยเป็นแนวยาวเลยนะครับ โดยหลักคร่าวๆเนี่ย มันก็ต้องดูนะครับไทยเนี่ยเปรียบเหมือนเขมรสูง กัมพูชาเหมือนเขมรต่ำอะไรที่เป็นยอดเนินเนี่ยที่เป็นยอดสันเขาเนี่ยก็เป็นฝั่งไทย ถ้าลงไปสโลปมีหน้าผาต่ำไปก็เป็นของกัมพูชา แต่ว่ากัมพูชาเขาได้ใจไง ได้ใจว่าเขาได้ปราสาทเขาพระวิหารไปทั้งที่มันตั้งอยู่ในเขตไทย นะครับตั้งอยู่ในเขตไทยนะบนยอด หน้าผาสูงเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน เป็นประเด็นที่เขามาแย่เรา นะครับเขามาแย่เราบอกว่าเขตกัมพูชาเนี่ยเข้ามาบนสันแดนเลย และเขาก็มาขุดคูเลตสนามเพาะ คูเลตคือสนามเพาะ ถ้าภาษาทหารเขาบอกว่าเตรียมรบแล้วนะครับมาขุดคูเลตเข้าไว้นะครับเป็นบังเกอร์เพื่อจะมาปะทะแล้วเตรียมปะทะแล้วนะครับ ไทยก็จะไปขับไล่ว่าเฮ้ยคุณมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนตกลงกันแล้วไง ว่าถอยห่างไปคนละ200 เมตรไง นะครับและคุณทำไมมาขุดตรงนี้นะครับ ก็เกิด การปะทะกัน นะครับก็เกิดการปะทะกันตอนนี้การปะทะกันเนี่ยทางฝ่ายกัมพูชาก็อ้างว่า ทหารไทยเนี่ย ลงมือก่อนนะครับ ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าครับว่าเสียงเนี่ยมันลงมือก่อนถ้าคนอยู่ในพื้นที่จริงๆจะฟังเสียงออกว่าเอ้ยนี่เสียงอาก้านะ นี่เสียง M16 นะฝ่ายเราเนี่ยจะใช้ M16 เป็นอาวุธหลักนะครับแต่ถ้าทหาร พรานประจำอยู่ตรงนั้นด้วยก็จะใช้อาก้าเป็นอาวุธหลักประจำกายนะครับ และมันเหมือนกับ เขามาแย่เรานะครับ และเราก็ไม่รู้ว่าไม่ได้มีการชันสูตรกันให้เป็นที่ประจักษ์นะครับว่า นายทหารฝ่ายกัมพูชาที่เสียชีวิตเนี่ย เสียชีวิตเพราะ กระสุนฝ่ายเขาเนี่ย ลั่นถูกพวกกันเอง หรือว่าแนวเนี่ยมันมาจากฝั่งไทยไปโดนฝั่งเขานะครับแต่ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตด้วยนะครับไม่ทราบว่า1 คน 2 คนนะครับ แต่ท่านทำไม่ถูกครับกัมพูชาครับ ท่านมาขุดคูเลตทำไมคนมันดีๆกันเนี่ยตรงนั้นเป็นพื้นที่ป่าเขาที่มันทับซ้อน ก็ลาดตระเวนไปก็คุยกัน แลกอาหารกินกันชวนกันนะครับ แต่นี่ไม่เข้าท่าถ้าพูดตามภาษาชาวบ้าน ไม่เข้าท่ามึงมาตั้งป้อมจะฟาดกูนี่หว่า นะครับทหารไทยก็บอกคุณต้องออกไปนะฮะ ปะทะกันแป๊บเดียวป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ10 นาที แต่สิ่งที่น่าห่วงใยคือ สมเด็จฮุนเซน ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศกัมพูชาท่านมาโพสต์ลง ช่องทางสื่อออนไลน์ว่า พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่เขมร เขมรจะไม่ยอมถอยเด็ดขาด ส่งกำลังเสริมเข้ามาสมเด็จฮุนเซนนี่ใหญ่กว่านายกนะครับเพราะนายกกัมพูชาเป็นลูกของสมเด็จฮุนเซน ที่จริงท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของกัมพูชานะผมว่าท่านน่าจะนิ่งๆดีกว่านะครับ นะท่านน่าจะนิ่งๆตอนนี้พอสมเด็จฮุนเซนพูดเนี่ย มันใหญ่กว่า นายกกัมพูชามันใหญ่กว่าผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชาทุกคนต้องปฏิบัติตามสมเด็จฮุนเซนหมดแหละครับ แม่งก็ขนอาวุธเข้ามาจ่อเราหมดเลย นะครับ แล้วแถมพูดว่าถ้าไทยใช้เครื่องบินขับไล่ก็จะมี จรวด สอยอีก โอ้ผมว่ามันไม่น่าที่จะทำอย่างนั้นนะครับถามว่าศักยภาพกองทัพแล้วเนี่ย ไทยเหนือกว่า ไทยเหนือกว่าครับ ประชาชน ไม่ต้องเป็นห่วงครับไทยเหนือกว่า และไทยก็วางตัวดีนะครับ คือท่านนายกรัฐมนตรี หรือท่านอดีตนายกทักษิณหรือผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็วางตัวดี ว่าให้ไปคุยกันให้เด็กๆมันไปคุยกันสินะครับ อย่าไปตรึงกำลังอย่างนี้เดี๋ยวถ้าใครลั่นเข้ามาก่อนมันจะยุ่งนะครับ แต่ถามว่าสมเด็จฮุนเซนท่านต้องการอะไรที่ท่านออกมาพูดอย่างนี้ เพื่อต้องการคะแนนเสียง กัมพูชามีการเลือกตั้งพูดอย่างนี้ท่านสมเด็จฮุนเซนท่านได้ใจประชาชนชาวกัมพูชาว่าเอ้ยสมเด็จฮุนเซนนี่แจ๋วเว้ย นะครับ เป็นขวัญใจคนกัมพูชาเลยท่านทำได้ผลมาแล้วตั้งแต่ปี505ถึง54อะไรเนี่ยนะครับ แต่คนเสียหายเนี่ยมันประเทศไทย นะครับ คนเสียหายมันประเทศไทย นายกรัฐมนตรีไทยรัฐมนตรีกลาโหมไทย กองทัพไทยเสียหายนะครับ ที่จริงท่านนิ่งดีกว่านะครับผมว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วแล้วท่านก็สนิทสนมกับท่านอดีตนายกทักษิณนะครับความสัมพันธ์ท่านกับประเทศไทยเนี่ย มันตัดกันไม่ขาดนะครับเพราะพื้นที่แนวชายแดนมันติดกันนะครับผมว่า ไอ้การปักปันเขตแดนมันน่าจะเอาให้จบซะ ว่าใครจะได้ตรงไหนหรือจะหารครึ่งกันนะครับมันจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีก แต่ว่าพอท่านมาโพสต์แล้วมันก็เป็นกระแสทำให้เกิดความตึงเครียดนะครับ เกิดความตึงเครียดแต่ประเทศไทยผมว่านะครับมาตรการที่จะออกต่อไปเนี่ยไม่ต้องไปปะทะครับปะทะปุ๊บเนี่ยคนสูญเสียคือ กองกำลังทหารฝ่ายเราที่อยู่ในพื้นที่เขาก็มีอาวุธเราก็มีอาวุธ มันอดที่จะเกิดการสูญเสียไม่ได้ครับ แต่คนที่เดือดร้อนเนี่ยคือประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดน ปืนใหญ่มาจรวดมาอะไรมาเดี๋ยวแม่งก็หลงกำหนดทิศทางไม่ได้ไปเดือดร้อนชาวบ้าน เอาในส่วนของชาวบ้านดีกว่านะครับส่วนของชาวบ้านนะครับอย่าไปเชื่อสถานการณ์นะครับผมว่าขุดหลุมบังเกอร์เข้าไว้ที่บ้านท่าน บางทีมันวิ่งหนีไม่ทันไงพอพลุ่มพล่ำพลุ่มพล่ำเข้ามาแล้วเนี่ยเหมือนปีอะไร54มั้ง นะครับท่านทำเลยครับขุดหลุมบังเกอร์เลยนะครับไม่มีอะไรก็จะเอาท่อน้ำประปาก็ได้นะครับเอาดินมาถมเข้าสูงๆกันซ้ายกันขวาด้วยกันสะเก็ดเข้ามานะครับ ต้องระมัดระวังตรงนั้นเราชาวบ้านนะครับ นะฮะเราชาวบ้านนะครับส่วนทหารเนี่ยเขาเสี่ยงชีวิตอยู่แล้วถ้าปะทะกันด้วย อาวุธประจำกายมันเท่าไหร่มันยังพอหลบได้ แต่ว่าถ้ามันลูกปืนใหญ่มาหรืออะไรมาอย่างนี้มันก็หลบลำบากจรวดมาอย่างเงี้ยมันก็หลบลำบากเพราะมันปึ้งมาทีมันไกลตั้ง 40-50 กิโลนะครับ ไทย ผมว่าประทานโทษนะผมก็ไม่เก่งเรื่องระหว่างประเทศนะครับถ้าเป็นผมนะ ผมจะปิดแนวชายแดนปิดด่านถาวรและปิดด่านชั่วคราวระหว่างไทยกับกัมพูชาทั้งหมด ตั้งแต่จังหวัดตราดสระแก้วขึ้นไปเลยยันปราสาทเขาพระวิหารเลยนะครับ ปิดครับในเมื่อท่านเกเรอย่างนี้ ผมก็ไม่อยากจะญาติดีกับท่านแล้ว เราปิดเป็นสิทธิ์ของเราครับเราปิด ครับพอปิดปุ๊บคนที่เดือดร้อนเนี่ยใคร พี่น้องประชาชน กัมพูชา นะครับ แล้วตัดน้ำตัดไฟที่ส่งไปบ่อนคาสิโนทั้งหมด ตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตที่ส่งไปบ่อนคาสิโนทั้งหมดนั่นคือรายได้หัวใจหลักของคุณและคนที่ไปเล่นในบ่อนคาสิโนคือใคร คนไทยแม่งข้ามไปเล่นทั้งนั้น ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ทหาร ห้ามคนไทย ข้ามไปเล่น เจ๊งชิบหายเลยครับ เจ๊งชิบหายเลยแล้วก็อย่ามาเจรจานะ ท่านไม่ต้องมาเจรจาไม่ต้องมาร้องไห้อีกนะครับ อย่าไปสนใจครับ เราเป็นผู้ใหญ่เด็กมาเกเรอย่างนี้มันก็ต้องฟาดกันนะครับ ปิดด่านครับ ตัดน้ำตัดไฟครับมาตรการขั้นต่อไปก็คือผลักดันแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาทำงานประเทศไทยทั้งหมดกลับประเทศคุณ ผมจะรับแรงงานเมียนมาและลาวเมียนมาและลาวจะดีใจ แรงงานกัมพูชามาทำงานประเทศไทยกี่แสนคน และคนที่คุณโพสต์มาท่านสมเด็จฮุนเซนโพสต์ท่านอาจจะได้ใจคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งว่าเอ้ย เจ้านายกูแจ๋วเว้ย แม่ไม่ยอมเว้ยแต่ไอ้พวกที่โดนส่งแรงงานกลับไปพวกที่สูญเสียผลประโยชน์จากการค้าขายชายแดนพวกที่มีผลประโยชน์จากบ่อนจะเริ่มเกลียดคุณและทุกคนจะลุมเกลียดคุณเราทำแค่นี้พอนะครับ ขั้นต่อไปก็ถอนเอกอัครราชทูตกลับมา กูไม่คบมึงแล้ว เกเรเรื่อยเลย ท่านต้องการให้เราเนี่ยลั่นไปก่อน พอลั่นไปก่อนก็บอกไทยเป็นประเทศใหญ่กว่าแล้วไปรังแกเขาแล้วจะเอาพยานหลักฐานนี่ไปฟ้องศาลโลกเนี่ยไอ้เหี้ยแผนอย่างนี้มาอีกแล้ว นะครับ ก็ขอบคุณท่านแม่ทัพภาคสอง ที่ออกไปนอนกับลูกน้อง นักรบเป็นเจ้านายเขาก็อย่างเงี้ยมึงนอนกับดินกูก็นอนกับดินมึงกินข้าวห่อกูก็กินข้าวห่อ นะครับมึงกินข้าวห่อกูก็กินข้าวห่อ แล้ว ท่านลองดูสิวันเจรจาเนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารบกเราเนี่ย เท่มาก smart มากร่างกายสูงใหญ่นะครับไปเนี่ย นะครับ เราเป็นผู้ใหญ่ครับเหมือนไปเจรจากับเด็กนะแต่เด็กมันเกเรเนี่ย ไม่ได้ครับ แต่ถ้าคิดจะรบกันเนี่ยนะ มันจะไม่หยุดแค่อีตรงจุดนั้นนะ ก็ฟาดกันไป ยาวไปเลยนะครับ โอ้ท่านอย่ามาใช้วิธีอย่างนี้เลยนะครับผมบอกว่า แหมมัน ที่จริงท่านสมเด็จฮุนเซนเนี่ยถือว่า ถ้าในกัมพูชาเนี่ยถือว่าใหญ่สุดนะแต่พอท่านออกมาพูดแล้วก็แหมมันปั่นป่วนเลยครับก็ขอความกรุณาท่าน ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อะปกติท่านก็ยกหูคุยกับท่านอดีตนายกทักษิณได้อยู่แล้วนะครับ แม้แต่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมอะไรเนี่ยก็สนิทนะครับสนิทกัน กับทางฝั่งไทยทั้งนั้นนะครับเวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็ต้องข้ามมารักษาตัวที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ที่ ฝั่งไทยอยู่แล้วนะครับพวกนายทหารชั้นรองมาก็ต้องอาศัยฝั่งไทยอยู่แล้วเราพึ่งพาอาศัยกัน นะ แนวชายแดนติดกันครับอย่าไปยุให้เด็กมันตีกันเลยนะครับอย่าไปยุให้เด็กมันตีกันเลย นะฮะ มันคุยกันเป็น50 ปี100 ปีก็ไม่จบเพราะมันถือแผนที่คนละ ส่วนกันไง และเด็กมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะมันก็ลาดตระเวนเจอกันตลอดนะครับ เขาถึงบอกว่าห่างแนวชายแดนเนี่ย5 กิโลเมตรห้ามมีกองกำลังทหารไง เขาถึงใช้ตำรวจตระเวนชายแดนไงนะครับ มันไม่ได้ผมไม่ก้าวล่วงครับประเทศคุณสมเด็จฮุนเซนท่านใหญ่ก็ ผมว่าท่านพูดอย่างนั้นเนี่ยท่านโพสต์ออกมาอย่างนั้นเนี่ยมันปลุกกระแสคนในชาติท่านให้ชื่นชมท่านแต่ความชิบหายมันจะเกิดกับประเทศชาติท่าน นะครับท่านรัฐบาลครับฝ่ายความมั่นคงครับสมช.พิจารณาปิดด่านแม่นหมดเลยนะครับ ปิดไปสักปีหนึ่งนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ แล้ว สินค้าไทยพืชผลเกษตรตกต่ำเนี่ย เวลาหน้ามันสำปะหลังออกหน้าข้าวโพดออกหน้าข้าวออกแม่งก็ลักลอบเอามาจากกัมพูชาเข้ามาเขตประเทศไทย ตำรวจทหารต้อง กักอย่าไปเห็นแก่สินบาทค่าสินบนกักไม่ให้เข้ามาราคาพืชผลในบ้านเรามันจะได้ demand supply จะได้พอดีกันมันจะได้ราคาสูงขึ้น เราจะได้ส่งออกได้ นะครับ ผมว่าคนเกเรอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปคบแล้วครับปิดด่านแม่นเลยนะครับ ปิดด่านเลยนะครับ แต่ว่าแรงงานอย่าเพิ่งไปส่งกลับนะครับพี่น้องแรงงานต่างด้าวเนี่ย เขาจะเดือดร้อน แต่ถ้ามาตรการขั้นต่อไปถ้ายังเกเรกวนตีนอย่างนี้อีกก็ ต้องถึงกับขั้นส่งแรงงานต่างด้าวกลับไปประเทศเขา นะครับ ความเห็นผมอย่างนี้นะครับผมก็มีความรู้น้อยนะครับ แต่รบกันเนี่ย ไม่ดีแล้วครับ ไม่ใช่เราอ่อนแอกว่าเราเหนือกว่าเขานะครับแต่คนเดือดร้อนคือ บ้านเรือนชาวบ้านที่ปลูกโรงเรียนโรงพยาบาลเนี่ยนะครับกระสุนมันลอยมาได้ นะครับเดี๋ยวก็ไปโดนลูกหลง นะครับ แล้วทหารเองเนี่ย เขาต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา นะครับ ทั้งฝ่ายคุณนี่แย่แล้วไอ้เหี้ยสมเด็จฮุนเซนพูดอย่างนี้เนี่ยแย่แล้วเขาต้องฟังคำสั่งท่านเป็นใหญ่อยู่แล้วนะครับแต่ฝั่งไทยนี่ ยังวางตัวอยู่นะครับไม่อยากจะไปตอแยด้วยนะครับเดี๋ยวท่านก็ไปโวยวาย ขอพยานหลักฐานเพื่อจะ ฟ้องศาลโลกว่าประเทศ ที่ยิ่งใหญ่กว่าไปรังแกไอ้ห่ามาฟอร์มเดิมอีกแล้วไม่น่าคบนะครับ ไม่น่าคบนะ หนึ่งผมไม่มีธุรกิจและก็ไม่เคยไปเที่ยวเขมรเลยนะครับไม่เคยไปเที่ยวเขมรเลยนะครับไม่มีธุรกิจอะไรนั่นนะครับแต่คนไทยที่เดือดร้อนเนี่ย ถ้าปิดด่านนะคนเดือดร้อนแม่งเป็นคนไทยที่ไปเปิดบ่อนฝั่งโน้นนะ แต่ว่าผมว่า save คนไทยเถอะครับ save คนไทยไม่ให้ไปเล่นบ่อนที่โน่น นะครับ save คนไทยเถอะครับ มันมีไม่กี่คนแล้วครับที่ไปเปิดบ่อนฝั่งโน้นนะครับก็ปล่อย มีรายได้มานานแล้ว ผมสนับสนุนให้ปิดด่านนะครับ ทั้งด่านช่องทาง ถาวร นะครับกับด่านชั่วคราวนะปิดด่านไปเลยครับ ไม่อยากคบแล้วเดี๋ยวท่านก็มางอแงกับผมอีกนะครับ พูดง่ายๆก็คืออย่าเข้ามาในเขตบ้านผมเลยนะท่านก็อยู่บ้านท่านเถอะ นะครับ ตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตนะครับไอ้บริษัท ไอ้โทรศัพท์เนี่ย AIS dtac True นะครับ มันไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายนักหนาแล้วครับ มันไม่ใช่หรอกครับมันอยู่ที่กระแสเรียกร้องของประชาชนอย่างพวกเรานะ มันอยู่ที่กระแสเรียกร้องนะครับถามว่ารัฐบาลเนี่ย เขามีความผูกพันกัน เขามีความผูกพันกันจริงครับแต่ถ้าประชาชนในประเทศเรียกร้องกันมากๆเนี่ย ผมว่าทางรัฐบาลก็ต้องปฏิบัติตามนะครับต้องปฏิบัติตามนะครับมาเนี่ย ใหญ่ในประเทศกัมพูชาคือสมเด็จฮุนเซนครับ ถ้าใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยคือท่านอดีตนายกทักษิณครับ นะฮะเราต้องยอมรับความจริงกันนะครับคุณสมเด็จฮุนเซนท่านมีลูกเป็นนายก ท่านอดีตนายกทักษิณท่านมีลูกเป็นนายกรัฐมนตรีไทยนะครับ ส่วนรัฐมนตรีกลาโหม ก็เป็นลูกน้องท่านอดีตนายกทักษิณอยู่แล้วนะฮะมา และมีคน เดี๋ยวนะฮะ เป็นเรื่องระดับประเทศนะครับ เป็นเรื่องระดับประเทศนะครับ เราเนี่ยเป็นพี่ใหญ่เวลาเขาทะเลาะกันระหว่าง เขมรสามฝ่ายก็มาอาศัยประเทศไทย นะครับอาศัยประเทศไทยเป็นที่ พึ่งพิง แต่พอแข็งแรงก็ จะเตะลูกพี่ซะแล้วนะครับประเทศไทยนี่เหมือนถือเป็นลูกพี่นะครับ จะมาเตะประเทศไทยซะอีกแล้วนะครับจะเตะลูกพี่อีกแล้วนะครับ
นี่คืออะไรอ่ะ
ก็เอามาตรการอย่างที่ผมว่าแหละปิดด่านไปก่อนเลยนะครับจนกว่าจะดีกันนะครับ ที่จริงระดับการเจรจาน่าจะถอยแล้วนะครับ ถอยฝั่งกัมพูชาก็ถอยฝ่ายไทยก็ถอยนะครับสถานการณ์มันจะได้สงบ นะครับสถานการณ์จะได้สงบ ไม่น่าไปปลุกกระแสคนในชาตินะครับ ให้กระเฮี้ยนกระหือรือเลยความสูญเสียท่านไม่ได้นั่นแหละครับ เวลาลบกันเนี่ย ไอ้ผู้ใหญ่มันไม่ตุยไง มันสั่งอย่างเดียวไง นะครับแต่คนเดือดร้อนมันคือกำลังพลชั้นผู้น้อยครับ ซึ่งปกติเขาก็รู้จักมักคุ้นกัน บางทีคนไทยข้ามไปมีครอบครัวฝั่งโน้นคนฝั่งโน้นข้ามมามีครอบครัวฝั่งไทยประชาชนเขาผูกพันกันครับ แต่มันแย่งอำนาจกันไง นะครับแย่งอำนาจกัน หาเรื่องทะเลาะกันนะครับ ประชาชนเขาแทบจะเดินข้ามผ่านกันไปผ่านกันมาเป็นปกติวิสัยอยู่แล้วนะครับ